กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านกลางไม้เนาะเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิเอาเงินเข้าไปมอบให้อันน่ะ แม่ลูกแฝดเนาะที่เรามีลูกอันน่ะสองคนลูกแฝดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้อันน่ะที่ลูกเราก็ป่วยเป็นปอดนั่นแหละเราบ่มีเงินไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าท่านหนึ่งเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงจำนวน หนึ่งพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยอันน่ะสิแวะให้เราในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าอาการลูกเราเป็นจังใดเนาะตอนนี้ก็ว่าครอบครัวเราก็ขัดสนอยู่พี่น้องเอ้ยก็รอบก่อนนั้นก็บ่เตียงกับบ่จันเอาเงินไปมอบให้ แล้วก็เอาข้าวเอาน้ำเนาะหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเครื่องใช้ในครัวเรือนเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงบ่เตียงสิเอาเงินไปมอบให้เราเพื่อ ให้เรานำลูกเราไปโรงหมอหรือว่าโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยเพื่อไปกวดเพื่อไปรักษาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคบ่เว้าหลายยายกันห้างไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยบ้านกลางไม้เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเค พ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเรา เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เนาะ ก็โอ้เราก็พากันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม โอ้เนาะจักเป็นจั่งใดลูกเราก็พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเข้าไปถามข่าวตามข่าวเบิ่งลูกเราก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่า เป็นจั่งใดแล้วอา อาการพี่น้องเอ้ย ที่ ปอดอักเสบมาเนาะบ่ฮู้ว่าดีหรือยังเซาหรือยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ไปถามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็บ่ได้มาหาเลานี่รู้สึกว่า อ่าประมาณ อาทิตย์ได้แหละพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นอาทิตย์แล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะที่บ่ได้มาหาเลาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปถามเบิ่งเลานำกันก่อนเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่หรือว่า จั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ มาฮอดก็เกือบ ค่ำพุตะเว็นก็ ประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วแหละสี่โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เออสบายดีครับ สบายดี อ่ ฮึบมาสบายดีเอ้ยสบายดีเป็นจั่งใดน้อลูกเต้าใครนี่บ่
โดยใครแล้ว
อื มโดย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 เด้ออันขอโทษเด้ออึบอ่าอ่าไปหาหมกหาหมอแล้วบ่
โดยหากเอาลงมาแต่เมืองเมืองพีน
โอ
เขายาวางยาให้กินนี่
้ เบิ่งหายามาเบิ่งดูฮะอ่าบักน้อยปอน้อยนี่เพิ่นก็นอนอยู่พี่น้องเอ้ย
นอน
ถ่ายหลายบ่ได้ เพิ่นบ่บ่ได้ใส่อันเสื้อผ้าเนาะอื
โดย
ม
เรา
โดยโดยเอาผ้าปกไว้ก่อนอืมเพิ่นนอนผู้นี้เนาะ
นอน
เอ
หากก็นอน
อ โดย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 เออนี่
ผู้นี้ไข่นี่ดีแล้ว
อื มยาเพิ่น
โดย
เป็นแถวอยู่ขึ้นไปเมือง
โดย
อืมค่าใช้จ่ายเบิดเท่าไหร่เนาะ
โอ้ยหมดเลยอายเอ้ยเงินที่อายหายหมดเลย
เบิดเลย
โดย
ปอโต
หมดเงินแล้วก็ลงมา
พอดีเช้าพอดีไข้แน่เนาะ
โดย
อืมดีนะ
ค่าอยู่ค่ากินนั่นค่ายาค่ายานี่บ่ได้เสีย
เออ
ซื้อแต่ของ
โดยค่าอยู่ค่ากินอืมค่าหืดค่ายาบ่ได้เสียเนาะ
โดย โดย
อืม
อืม
<laughs> เจ้าอ้าบักละอีหล่าบ่
โดยอีลา
อีหล่า <laughs> ใช้เอื้อยเพิ่นไปไสซะมื้อนี้
ไปลินแล้ว
อื
จักไปทางไหนละเอื่อยก็
ม โดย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 เอ้อกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วอ้าย
ได้หยังกินเนาะ
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อื
โดย
มนี่บ่ใช่
นี่แหละ
เออยังมีอยู่เลยพี่น้องกินบ่เบิดบ่น่ะ
เออ อาหารกะแกงไง
หากะแกง
โดย
อ่ากินแล้วบ่หรือทันได้กิน
กินแล้ว
อ๋อใช้ผัวเจ้าไปใช้ใส่มื้อนี้เนาะ
ผัวไปเฮ็ดเวียกไอ้เออหาเงินนี่แหละ
อืมเราเฮ็ดเวียกหยังนะ
รับจ้างเขา
อืมโดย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 
ไปนี่
รับจ้างอันน่ะดำนาบ่ยามนี่
แม่นแหละ
เพิ่นเพิ่นจ้างมื้อเท่าใด
วันอาชีพ
ห้าสิบโอ
โดย้
โดยจ้าเอบักละใครแล้วบ่เช้าแล้วบ่เพิ่นว่าเป็นหยังนะขึ้นไปเมือง
เป็นปอด
อื
แล้วก็เขาวางยาให้
ม ก็ว่าเป็นปอกคือกันเนาะ
โดยโดยโดย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> เพิ่นวางยาให้แล้วโอ
โดย้
ได้กินยาแล้วไข้ในแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืมเจ้าเจ้าเจ้าโอ้บักหล่าก็กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้อีหล่า
กินแล้ว
อืมแพมเพิร์สอันเฮาเอามาให้น่ะยังอยู่บ่ยังอยู่เนาะผู้อ๋อยังอยู่
ยังไอ้ยัง ยัง
โดยโดยก็ใช้อยู่บ่
ใช่ไอ้
อืมสะดวกสบายกว่าเก่าอยู่ดอกใช้ก็เนาะ
ใช่ โดย
อืมฝนบ่ได้ตกบ่ได้รินบ่ทางนี้เอ้ย
ตกคือกันแหละคืนนี้ก็ตกวานนี้ก็ตก
อื ม โดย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 แต่ใครเนี่ยก็เฮือนสังกะสีเนาะบัดยามกลางเวกลางเวียงกลางเว้นนี่เจ้าอยู่ไสอยู่ในเฮือนนี่บ่
อืม โดย อยู่เฮือนบางครั้งก็อยู่ในนั่นแหละ
อื ม
มันฮ้อนอยู่นี่
มันบ่ร้อนบ่อยู่เฮือนนี่
ฮ้อนคือกันนั่นแหละอยู่ตาราง
โอ้พี่น้องเอ้ยมันร้อนได้เนาะ
โดย
อืมแห้มเพี้ยเพี้ยพี่น้องเอ้ยเอ้อ ลูกเพิ่นเล็กเด็กน้อยซ้ำอืม
อืม
<laughs> อันน่ะไปหาหน่อไม้มาแกงมื้อนี้บ่
โดย
ไผเป็นคนไปหา
คอยเอง
เออไผจะเอาน้อง
น้องเอง น้องเอื้อยมัน
เอื้อยเพิ่นอ๋อ
โดย เอื้อยกับผู้นี้แหละเอา
อืมบ่ได้ไปคมไปขายบ่
บ้าเอื้อยอาย
โอ้
ยัง
โดยโดยโดย <laughs> กินบ่อีหละขนม อืมโดยแหละ
<laughs>
โดย
โดย
โดยก่อนไว้
โดยนั่นน่ะ
อืม
โดยนี่
<laughs>
โดยไอ้นั่น
เออโดย
โดย โดย <laughs>
อืม
อืม
อายเอ้ยอายซังละบ่าวมาสองเทื่อแหละ
โดยเออโดย
<laughs>
โดย
อึบ ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยอ่าฮอนน่ะ
อืม โดยป้าอันนี้บ่ผ้าพัน
โดย
พื้นพันหลัวก็ได้โอ
โดย้
ด้ามคุดเบิดเลย
บ่มี
นะพี่น้องเนาะ
มันฮักอ้ายเอ้ย
อืม ใช้ครกตำจอกตำแจ่วเจ้านะ
อยู่ตารางพุ่นแหละอ้าย
อืมอยู่ตะลุ่มตะล่างพี่เนาะ
โดย
อืมเฮือนเราก็คับแคบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แคบๆเอ้ย
พี่ อืม น้ำในเจ้าเอาไปใช้อยู่ไสนะเอ้ย
ขอเอาน้ำมู
อื
ตักเอาน้ำป่าน้ำลูกนี่แหละขอเอา
ม อันนี้นี่หน่อไม้หยังอันนี้นะ
น้ำไม้กระชะ
โอ้เอามาเฮ็ดหยังอันนี้เนาะ
เผาเผาแล้วก็
โอ้
เฮ็ด
เผาไว้เกาะกินบ่
โดย
โอ้ หน่อไม้ไร่ท่านได้ออกบ่อยู่แถวบ้านนี่
แกงน้ำไม้ไล่นั่นนี่
โอเคหน่อไม้ไร่อันนี้
โดยอ่ะ
อ๋อ โดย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  อืม มันก็เริ่มออกแล้วแต่ยังบ่หลายเนาะ
ยังบ่ไล่ไอ้
อืมเพิ่นก็ยังไปขายคือเก่าบ่คนในบ้านนี่ก็ขายหน่อไม้หน่อตอกคือเก่าแหล้วเนาะ
คือเก่าไอ้
โอ
ขายหน่อ้ไม้คือเก่า
โดย
คันบ่ขายหน่อไม้จะขายช่าง
เอ่อมันมีกอหน่อไม้หลายบ่เอ่ยอยู่ในบ้าน
โดยขายหน่อไม้ลาย
เอ อ <coughs> มีแต่กอหน่อไม้เลยพี่น้องบ่เตียงมาสังเกตเห็นได้เลยเนาะผู้
อ่า หน่อไม้กระชะหน่อไม้ลายหน่อไม้บง
อืม มีแต่กอหน่อไม้เต็มอยู่
ลาย
อ่าฮะให้หยังล่ะอย่าให้อย่าให้ วันนี้ก็บ่เตียงก็มาอัปเดตเบิ่งว่าอันน่ะ อันอาการน้องเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะแต่ก็ไข้แน่แล้วเนาะเอ้ยเนาะ
ขายแล้ว
โอ้ดีแล้วจะดีใจนำเนาะ
อืม โดยอ่ะ
ไปอยู่โรงหมอจักมื้อเอ้ย
สองสามมื้อพู้นแหละ
อืมสองสามมื้อนอนพุ่นเลยบ่
โดยนอน
อ๋อไผจะเผาเฮือนนี่
บ่มีไผเผาเอ้ย
บ่มีไผเผาเลย
โดย
อืมอัดไว้บ่
อัดไว้
ไปเบิดคุคนเลยลูกอะ
ไปหมดทุกคนเลย
ทั้งลูกทั้งผัวเลยเนาะ
โดย
โอ้ โดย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  <coughs> นะให้หยังเฮ้ยนะฮะ
อืม
ให้ก็ขี้ได้แท้นี่ฮะ
<laughs> <laughs>
<laughs> หมอหนึ่งนอนเนาะหมอหนึ่งก็
เออ เออ โดยโดย
เอ่อคำนอนพร้อมกันก็นอนคนละอู่แล้วนี่เนาะ
โดย
อืมอู่นี่ก็เอาหยังเฮ็ดนี่ชิ้นบ่นี่
เช่นอายเอ้ย
อ๋อ ชิ้นแต้มบ่
โดย
โอ้โดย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 
งานเดินอ่าน
อืม ชิ้นเจ้าของใส่นี่บ่เอ่ย
แม่นละอายโดยแม่นละ
อ๋อ อ่ะบัดเจ้าเอาใช้ใส่ใส่บัดนี้เฮ็ดอู่ลูกเด้อ
อ๋อเอา
อืมมีหลายผืนอยู่บ่
นั่นแหละ หลายพื้นอยู่หากบ่มีเอ้ยชงชำพื้นแน่
โอ้ มีสองสามผืนเดี๋ยวนี้ฮะ
โดย
เอ
แต่เฮ็ดได้อายบ่มีอูบ่มีผ้าห่มเฮ็ดให้
อ บ่มีอู่บ่มีหยังก็ต้องเฮ็ดเนาะ
โดยอาย
เอาชิ้นเจ้าของนี่แหละพี่น้องผ้าถุงเจ้าของนี่เฮ็ดเฮ็ดอู่แขนลูกนอนเนาะอืมเราก็ได้พูดว่าลำบากลำบนนี่ดอกอ่าอ่ะเดี๋ยวเราอันลงไปเอาอันน่ะเราเรามีชิ้นแต้มอยู่อันซื้อมาอ่าติดรถอยู่เดี๋ยวเราเอาลงอันน่ะไปเอามาให้ก่อนเด้อ
เจ้า
โดยเดี๋ยวเอาขนมมาให้อีหล่าก่อนเนาะ
โดยโดยอาย
อืมแป๊บหนึ่งได้อล่ะเด้อโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มีสินแต้มติดรถไปอยู่เนาะอ่าเอาไปให้แล้วก่อน <laughs> เดี๋ยวมาก็บ่ยาวข่อยมีฮอดสินได้บ่ยาวเอ้ยเจ้าอย่าอ่านข่อยต่ำแต้มได้ <laughs> ฮะจับกล้องให้ในบาทหนึ่งเนาะเอาขนมไปให้อีหลาน้อยเพิ่นก่อนไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาอันน่ะนั่นไปให้เราก่อนเอามีกับสินเนาะอ่าล็อกรถได้เด้อพ่อเนี่ยปึ๊บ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 เอ้ยยะปึ๊บอ่าเอาเด้อน่ะเด้อขนมเด้อขนมกับนมเด้ออืมมาเออฮ้อนสุดยอดเลยอืมโอเคเนาะอ่าสินเฮาอันน่ะพอดียังสองผืนพอดีพี่น้องเอ้ยอืมสินแต้มสองผืนอยู่พี่เพิ่นขายผืนเท่าไหร่เอ้ยเจ้า
ชาวพัน
สามพัน
เจ้า
เออแต่หักบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะเงินขึ้นเลย
บ่ได้แล้วอาย
มันแพงอืม
โดย
เอากับอันน่ะมีข้าวต้มขนมหั่นแหละกับมีเนาะอ่าจุดประสงค์ที่เฮามามื้อนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีอะน่ะสิฝากเงินมาให้เจ้าเนาะอ่าไว้ให้เจ้าอันน่ะไปซื้อยงซื้อยามาให้ลูกเจ้ากินหั่นแหละไว้พาลูกไปหาหมดหาหมอแต่ว่าก็ไข้ขึ้นได้แล้วเนาะอันน่ะลูกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย เจ้า
อ่า เอ้า ตื่นบ่น่ะ
ตื่นแล้ว
ตื่นเลยโอ้ เนาะผู้นั้นเพิ่นก็ตื่นเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นอันน่ะเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้านั่น อ่า หนึ่งพันบาทเนาะ อ่าก็ประมาณห้าแสนกีบนี่แหละตอนนี้เนาะ อ่าให้เอ้ยเก็บไว้เด้อเด้อแล้วก็ขอบมกขอบใจเพิ่นแน่
ขอบมกขอบใจอาย
อ่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเด้ออ่ะ
โดย
รับไว้เนาะอวยพรให้เพิ่นแน่ เอ้าตกบ่โอ้โดยอ่ะขอบมกขอบใจเพิ่นแน่เอ้ยเนาะ
บ้า อืมขอบมกขอบใจ
บ่แค่นี้แหละ
ให้ร่ำให้รวยต่อไปอายเอ้ย
นบมือล่ะนบมือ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 
นบลูก อืม
อ่าเอาอวยพรให้เพิ่นแน่เด้อ
สาธุ
อ่า
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแรงต่อไป
โดย
อืม อืม
เอาเอ้ยก็เก็บไว้เด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
อ่าเก็บไว้อันน่ะ เทื่ออันเด้ ลูกเต้าเพิ่นก็
อ้ายลูกก็บ่อยู่อายเอ้ย
ก็ยังบ่ได้ว่าดีดีคักบ่
ยังเอ้ยอายเอ้ยยัง
อ่าเพิ่นว่า อ๋อแต่ว่าหากก็เพราะว่าไข้นี่แล้วก็ออกมาเนาะ
โดย
โอ้ โดยโดยก็ยังบ่ถือว่า
อืม
ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอยากกินบ่เอาเอาเอากินกินกินเพิ่นอยากพี่น้องเอ้ยกินเจ้าอยากอันใดล่ะเจ้าอยากอันใด ไว้ชูเอื้อยกินนำเด้อนี่ก็มีนี่
เป็นยัง โดยอาย
ไปต้มกินเจ้ากับเอื้อยยอมกินเด้อดนๆเด้อบ่าวสิมาเทื่อหนึ่ง
โดย จังใดก็ขอบใจอายแหละที่
โดย
อืม
อืมจังใดก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นอีดูสงสารเนาะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
อ่า โดยอาย
เพราะว่าสงสารเด็กน้อยแหละที่แน่ๆก็ อ่าตอนนี้ก็
โดย
น้องน้อยเพิ่นก็ไข้แน่แล้วเป็นปอดตัวเหลืองพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าหมอนี่ก็ไข้แน่เนาะผู้
อันนี้ไข่แน่อันนี้ก็ไข่อันนี้ก็ไข่
อ่ามื่นตา <laughs> ตื่นแหละเพิ่นหากะนอนบ่ ตื่นตื่นเสียงเฮานี่แหละเนาะ
โดยเนาะ
โอ้โดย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 
จ้า อืมขอบอกขอบใจอายเอ้ยต่อไปให้ร่ำให้รวยนะ
เจ้า อ่าจังใดก็สู้ๆเด้อถ้ามีหยังก็พาลูกไปหาหมอหาหมอเพื่อรักษาให้มันเซามันดีซะเนาะ
โดยโดยอาย โดยโดย
อ่าเพิ่นก็ยัง
อืม
ยังอยากอันน่ะอันนั้นอยู่พี่น้องยังอยากเหลืองๆอยู่แต่ว่าก็ไข้แน่แล้วจักหน่อยเนาะ
โดยอาย
อืมเพิ่นซักยงซักยาให้บ่ไปหาหมอหาหมอ
โดยชักยาอยู่เมืองอยู่เมืองพินเขาชักยาให้
โดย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 
อืม
เอ้าซั่นเฮาขอตัวเมื่อได้บัดนี้เด้อเฮากลับเด้อบัดนี้เด้อ
โดยอาย โดยขอบใจ
เอ้าโดยอยู่ดีมีแฮงนี่ล่ะอ่า
อืมให้อยู่ดีมีแห้งอายเอ้ยต่อไปให้ร่ำให้รวย
เจ้า โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งนะสาธุอืม
โดยโดยโดย
อืม
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยและก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอาณา อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นได้สดได้ซอยทางครอบครัว อ่าเอื้อยเพิ่นเข้ามาก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุเนาะ